วันนี้เรามาที่ตู้เต่าบินใช่ไหมครับ
ไม่
น้องนิวตันสั่งน้ำอะไรจ๊ะ
ยะยะยะมัน
น้ำอะไรลูก
จะไม่ไหวเลย
น้ำอะไรครับ น้องนิวตัน
นั่นไง
นน้ำอะไรที่หนูสั่งอะ
น้ำ น้ำเย็นเจี๊ยบ
ไม่ใช่
น้ำน้ำสตรอเบอรี่
โอเค ต้องรอใช่ไหมครับ ตอนนี้เหลืออีกกี่วิสิบหกวินาทีพร้อมเสิร์ฟนะครับ ในราคาสามสิบบาท มีเมนูเยอะเลย นี่ น้องนิวตันมีน้ำสตรอเบอรี่ แม่เนมกับพ่อต้นลองลาเต้ รสชาติโอเค ในราคาสี่สิบบาท แล้วก็มีสะสมนะฮะอ้าวมาแล้วไง น้องนิวตุน
เดี๋ยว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 เขาทำให้
อ่าค่อยๆหยิบ ป๊าป๊าหยิบให้หน่อย เพราะว่าแม่ว่าน่าจะหก ว้าว
โน่นโน่นโน่นหยิบฝาก็หลอดอยู่นี้ฝาก็หลอดอยู่ตรงนี้
นี่หลอดกับฝาอยู่ตรงนั้น
นี่โน่นโน่นหยิบฝาก็หยิบหลอดมา ฝาดึงลงมา ฝาดึงลงมา ดึงฝาลงมา
ดึงฝาเห็นไหมลูก ตรงนี้
ดึงฝาลงมา ดึงลงมาอ่ะหยิบหลอดมา
ตึงอ่ะถือนี่หลอดนี้ อ่าน้องตั้นมาชิมหน่อยว่ามัน
มาชิมก่อน
fresh ไหม
มาชิมก่อน
มาชิมก่อนชิมก่อนว่ามัน fresh ไหม เป็นไงครับ
ทำไมทำไมสำลักอ่ะ
นี่ลูกจะเล่น
ออกจมูกออกจมูกก่อน
ดูเลย ออกแล้ว
ไหนมีทิชชู่ป่ะ
มีผ้าเปียกอยู่ครับ
ดูดยังไงออกจมูกเลยเดี๋ยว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 
นี่ลูกเล่น ลูกเล่นตลกหรือว่าอะไรครับ
อ่ะสั่งออกมาสั่งมา เออสั่งมาหมด
แม่
เย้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 
เย็นเย็นขึ้นสมอง
แม่ให้ลองชิมนะครับ ไม่ต้องทุ่มทุนสร้างขนาดนั้นนะครับ
พอดูนะ
อ่าโอเคเอาใหม่เอาใหม่ชิมใหม่ชิมใหม่
อาชิมใหม่
ชิมใหม่ว่าแบบเอ้าสดชื่นไหม
กินดีๆกินดีๆค่อยๆกิน
เอาใหม่อ่ะ
ค่อยๆกินทำไมถุงก็ตกอ่ะ
อืมอ่า
อ่าโอเคไหมโอเคไหม
เป็นไงลูกหันมาบอกกล้องก่อนรสชาติยังเป็นไง
งั้นพ่อปิดฝาให้
โอเคไหมอร่อยไหมพูดด้วยยำอะไร